ประธานกู้อีเฉิง
นึกว่าที่เรียกเราเข้าแซดเกมเพราะใจกว้างเหมือนทะเลจะให้เราทำงานเป็นนักวาด ที่ไหนได้ เรามองนายทุนอย่างเขาผิดไป เขาเรียกเรามาใช้งานเยี่ยงทาสชัดๆถ้าอยากให้ปลอดเชื้อทุกซอกทุกมุมนักทำไมไม่อาบน้ำยาฆ่าเชื้อซะเลยล่ะ ทำงานงกๆแบบนี้ต่อไปสงสัยไม่ถึง100 วัน เราก็คงคาออฟฟิศนี้ซะก่อน อ๋อโถ
心里慌张，像只小鹿。
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง